Diptyque FleurdePure เนี่ยเขามีตัวใหม่มาแล้วนะครับ เป็น EDT แล้วต่างกับตัว EDP ยังไง
สำหรับตัวใหม่เนี่ยผมคิดว่ายังมี DNA แล้วก็ character ของตัวเก่าอยู่ครบถ้วนเลยนะครับ ด้วยความที่เป็นแป้งกลิ่นผิวหอมสะอาดสะอาดแล้วก็เป็นลูกคุณหนู แต่ว่าสิ่งที่เปลี่ยนไปนะครับคือมันมีความโปร่งที่มากขึ้น 2 คือจะมีกลิ่นดอกแมกโนเลียเข้ามานะครับทำให้กลิ่นนี้มันมีความโปร่งแล้วก็หวานละมุนเพิ่มขึ้นนะครับแต่ว่าไม่ได้หวานขึ้นชัดเจนขนาดนั้นนะครับจะเป็นความหวานที่ซ่อนอยู่ในแป้งเบาๆเหมือนเดิมแล้วก็สุดท้ายนะครับคือกลิ่นเนี้ยเขาจะไม่ได้กระจายเท่าเดิมนะครับใช่ได้ยินไม่ผิดนะครับกลิ่นเนี้ยมันจะออกเป็น skin scent นะครับคือกลิ่นเนี่ยเวลาฉีดเข้าไปอะแต่ก่อนอะมันจะกระจายพุ่ง ตัวเนี้ยจะมีความโปร่งที่มากขึ้น แต่ว่าอยู่แนบผิวกว่าเดิมนะครับถ้าถามว่าเฮ้ยแล้วมันติดทนหรือเปล่าสำหรับผมเนี่ยอยู่บนผิวให้เท่าๆเดิมเลยนะครับอาจจะลดลงนิดหนึ่งกลิ่นมันจะไม่ได้พุ่งมาทักทายจมูกเราเท่าเดิมนะครับกลิ่นเนี่ยก็ยังมีความแป้งที่สะอาดเป็นกลิ่นของคนที่ขยันอาบน้ำอยู่ตลอดเวลานะครับถ้าใครชอบกลิ่นแป้งที่มันชัดหอมสะอาดมีความหวานท้ายหน่อยๆเนี่ยแล้วก็ติดทนกระจายตัวดีนะครับกลิ่นเนี้ย EDP ก็แนะนำส่วนถ้าใครชอบกลิ่นที่มัน introvert หน่อยต้องอยู่ใกล้ๆเนี่ยถึงจะได้กลิ่นนะครับก็แนะนำเป็นตัว EDT นะครับหอมเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือขวดนี้ใหญ่ขึ้นนะครับอันนี้เลย Diptyque 2ตัวนี้